ขั้นตอนการขอทะเบียนบ้านสำหรับมือใหม่ เราต้องทำยังไงเมื่อเราจะขอทะเบียนบ้านนะคะ เราต้องผ่านขั้นตอนการสร้างบ้าน หรือมีบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มีบ้านก่อนนะคะ ลำดับต่อไป ที่เจ้าบ้านจะต้องทำก็คือ ขอเลขที่บ้านหรือขอทะเบียนบ้านนั่นเองนะคะ ทีนี้ทะเบียนบ้านคือทะเบียนประจำบ้าน ของบ้านแต่ละหลังที่มีเลขที่ประจำบ้านกำกับอยู่ รวมถึงรายชื่อของบุคคลทั้งหมดที่อาศัยอยู่ในบ้าน โดยทะเบียนบ้านแยกเป็น ห้า ประเภทด้วยกันนะคะ ก็คือประเภทที่หนึ่ง ทะเบียนบ้านชั่วคราว เป็นทะเบียนบ้านที่ออกโดยสำนักงานบริหารการทะเบียน ซึ่งทะเบียนบ้านชั่วคราวนั้นจะถูก จะถูกใช้ในกรณีที่บ้านไม่ได้ขออนุญาตปลูกสร้างบ้านตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการก่อสร้างอาคาร หรือเป็นบ้านที่ปลูกสร้างอยู่ในบริเวณพื้นที่สาธารณะ เขตพื้นที่ป่าสงวน พื้นที่ป่าบุกรุกโดยไม่ได้รับอนุญาตหรือไม่มีเอกสารสิทธิ์ในการก่อสร้างนะคะ ดังนั้นจึงจำเป็นต้องได้รับการออกทะเบียนบ้านชั่วคราวก่อน และหลังจากมีการพิสูจน์หรือดำเนินการตรวจสอบเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้ว จึงจะได้รับเอกสารทะเบียนบ้านฉบับปกติ ประเภทที่สองก็คือทะเบียนบ้านชั่วคราวของสำนักทะเบียน เป็นทะเบียนบ้านที่ถูกกำหนดขึ้นเพื่อใช้ในการลงรายการชื่อของบุคคลต่างๆ ที่ทำการขอแจ้งย้ายทะเบียนบ้าน จากที่อยู่เดิมไปยังทะเบียนบ้านเลขที่ใหม่ภายใน สิบห้า วัน นับตั้งแต่วันที่ทำการย้ายออก ประเภทที่สามก็คือทะเบียนบ้านทรสิบสามนะคะ หรือทะเบียนบ้านสีเหลือง เป็นทะเบียนบ้านที่ใช้ลงรายการชื่อของบุคคลต่างด้าวที่เข้าเมืองโดยชอบด้วยกฎหมายและไม่ชอบด้วยกฎหมาย นะคะ ประเภทที่สี่ก็คือทะเบียนบ้านทรสิบสี่นะคะ สีน้ำเงิน เป็นทะเบียนบ้านที่ใช้ลงรายการชื่อบุคคลที่มีสัญชาติไทย และบุคคลต่างด้าวที่มีใบประจำตัวคนต่างด้าว ประเภทที่ห้าก็คือทะเบียนบ้านกลาง เป็นเอกสารที่ไม่ใช่ทะเบียนบ้าน จะใช้ลงรายการชื่อบุคคลในกรณีที่บุคคลนั้นไม่อาจมีชื่อในทะเบียนบ้านได้นะคะ ทีนี้ข้อข้อควรรู้ในการขอทะเบียนบ้าน เราต้องทำอะไรบ้าง เราต้องรู้อะไรก่อนไปขอ ข้อควรรู้ในการขอทะเบียนบ้านนั้น เจ้าของบ้านจะต้องทำการดำเนินการยื่นเอกสารขอทะเบียนบ้านภายในระยะเวลา สิบห้า วันหลังการก่อสร้างบ้านแล้วเสร็จ ตามพระราชบัญญัติการทะเบียนราษฎร์ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ซึ่งหากเจ้าของบ้านไม่ดำเนินการภายใน สิบห้า วัน โดย โดยเริ่มนับตั้งแต่วันที่ก่อสร้างบ้านแล้วเสร็จสมบูรณ์แล้วนั้น จะถือว่ามีความผิดและมีโทษปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาทนะคะ ทีนี้เอกสารที่ใช้ในการติดต่อขอทะเบียนบ้านมีอะไรบ้างนะคะ ข้อมี หนึ่ง เอกสารทรเก้าหรือใบแจ้งเกี่ยวกับบ้านออกโดยหน่วยงานท้องที่ หน่วยงานท้องที่อาจจะเป็นผู้ใหญ่บ้านหรืออบต.ก็ได้นะคะ แล้วแต่พื้นที่ สอง ต้องมีใบอนุญาตก่อสร้างหรือหนังสือรับรองสิ่งปลูกสร้างตามกฎหมายว่าด้วยการควบคุมการก่อสร้างอาคาร หรือหนังสือสัญญาซื้อขายบ้านนะคะ ถ้ามี สาม โฉนดที่ดินหรือเอกสารสิทธิ์แสดงการครอบครองที่ดินที่ใช้ในการก่อสร้างนะคะ สี่ บัตรประจำตัวประชาชนของเจ้าของบ้าน ห้า บัตรประจำตัวประชาชนของผู้แจ้งขอทะเบียนบ้านหรือผู้ที่ได้รับมอบหมาย และหก หนังสือมอบอำนาจนะคะ หนังสือมอบอำนาจจะใช้ในกรณีที่เจ้าของบ้านไม่สามารถดำเนินเรื่องขอเลขที่บ้านหรือทะเบียนบ้านได้ด้วยตนเอง และมีการมอบหมายให้บุคคลอื่นดำเนินการยื่นเรื่องขอทะเบียนบ้านแทนตน โดยจะมีเอกสารสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านของเจ้าของบ้าน พร้อมลงชื่อกำกับสำเนาถูกต้องในเอกสารสำคัญอย่างละหนึ่งชุด ซึ่งใช้ประกอบในหนังสือมอบอำนาจ ทีนี้รายละเอียดในเอกสารหนังสือมอบอำนาจ จะต้องมีพยานบุคคลจำนวนสองคนลงชื่อรับทราบ เพื่อเป็นพยานในการมอบอำนาจนะคะ ควรหรือต้องมีจำเป็นต้องมีก็คือรูปถ่ายสิ่งปลูกสร้างที่ดำเนินการแล้วเสร็จประกอบไปด้วยสี่ด้าน ด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายและด้านขวาของตัวบ้านนะคะ เราต้องมีรูปถ่ายไปด้วยนะคะ ต้องมีนะคะ เมื่อมีเอกสารครบแล้ว ทีนี้ก็เป็นขั้นตอนในการขอทะเบียนบ้าน เราจะเตรียมเอกสารต่างๆเรียบร้อยแล้วให้ดำเนินการต่อดังนี้นะคะ เราก็ต้องดำเนินการดังนี้ หนึ่ง ให้เรายื่นเรื่องติดต่อขอเลขที่บ้านและสมุดทะเบียนบ้าน ณ สำนักงานทะเบียนบ้านในพื้นที่ที่เราปลูกสร้าง สอง นายทะเบียนจะตรวจสอบเอกสารที่เกี่ยวข้อง สาม เมื่อตรวจสอบแล้วเขาก็จะออกเลขที่ประจำบ้าน รวมถึงจัดทำสมุดทะเบียนบ้านและสำเนาทะเบียนบ้านนะคะ เสร็จแล้วลำดับที่สี่ก็ส่งมอบทะเบียนบ้านให้แก่เจ้าของบ้านหรือผู้ที่ได้รับมอบอำนาจ ทีนี้ระยะเวลาในการดำเนินการยื่นขอทะเบียนบ้าน หลังจากทำการยื่นเอกสารคำร้องขอทะเบียนบ้านภายใน สิบห้า วันหลังก่อสร้างบ้านแล้วเสร็จ เจ้าหน้าที่จะทำการตรวจสอบเอกสารและความถูกต้องของข้อมูลว่ามีลักษณะถูกต้องตามกฎหมายที่กำหนดหรือไม่ หากเป็นไปตามข้อกำหนด เจ้าหน้าที่จะกำหนดเลขที่ประจำบ้าน และสมุดทะเบียนบ้านให้แก่ผู้แจ้งภายใน เจ็ด วัน ในกรณีปลูกสร้างบ้านในเขตเทศบาลไปจนถึงระยะเวลา สามสิบ วัน ในกรณีปลูกสร้างบ้านนอกเขตเทศบาล ค่าใช้จ่ายในการขอทะเบียนบ้านสอบถามได้ที่สำนักงานทะเบียนท้องที่นะคะ จะเห็นได้ว่าการขอทะเบียนนั้นจะอยู่ในขั้นตอนท้ายๆของการก่อสร้างบ้าน ซึ่งหลังจากที่ได้เลขที่บ้านและสมุดทะเบียนบ้านมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ชาวบ้านจะต้องนำเลขที่บ้านที่ได้ไปใช้ในการขอใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาในลำดับต่อไปนะคะ ยินดีสำหรับเจ้าบ้านใหม่นะคะ